คลิปนี้น้ำหนึ่งจะพามารับชมรถตู้หน้ายาวเข้าใหม่โฉม All New ของ Commuter ค่ะ เครื่อง 2.8 ปี 2020 เกียร์ออโต้นะคะ คันนี้ไมล์70,000 โลพี่ๆขาทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆเลยนะ จะบอกว่าบางคันเนี่ย จองกลางอากาศก็มีรถยังไม่เข้ามาจองแล้ว อันนี้คือป้ายแดงพี่ๆ อันนี้คือซื้อสดนะคะ มีเจ้าของแล้วนะคะ ส่วนคันนี้ค่ะนะคะไมล์70,000 โล สนใจยังไงนะคะ สามารถติดตามรายละเอียดได้ในคลิปเต็มค่ะ น้ำหนึ่งรถตู้มือสองมาแล้วจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งรถตู้มือสองคัดเกรด ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถตู้สวยๆ ที่น้ำหนึ่งนำมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะพี่ๆค่ะ ช่วงนี้นะรถตู้นะเข้ามากันเยอะแล้วไปเร็วมาก ใครที่สนใจสามารถเข้ามาทดลองขับเข้ามาดูตัวรถได้ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันเป็นรถเข้าใหม่ เพิ่งมาถึงเพิ่งลงจากรถเทรลเลอร์เลยนะคะ ไมล์70,000 โล กับปี 20 เกียร์ออโต้ TOYOTA COMMUTER 2.8 ปี 2020 เกียร์ออโต้ค่ะ คันนี้เลขไมล์70,000 โลค่ะพี่ๆค่ะ สนใจยังไงก็เข้ามาดูตัวรถได้ เป็นรถเข้าใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพด้วยนะคะ จะบอกว่าคันข้างหลัง คันข้างหลังเนี่ยลูกค้าจองกลางอากาศมาหลายๆคันเลยนะคะ ก็คือเหมือนล็อกรถไว้นะคะ รถยังมาไม่ถึงเลยนะคะ พอมาถึงปุ๊บเนี่ยรอซื้อสดอันนี้กำลังติดฟิล์มให้นะคะพี่ๆค่ะมาดูคันนี้กันดีกว่าไมล์70,000 โล เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพารับชมรอบๆคันนะคะคันนี้เป็นรถหน่วยงานค่ะนะคะ การันตีสภาพเดิมอีกเช่นเคยหากนำรถออกไปนะแล้วเจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังพี่ๆค่ะนำหลักฐานมาได้เลยเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนค่ะ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่เป็นโฉม All New ค่ะนะคะ ก็ค่าตัวนะคะอยู่ที่ 1,170,000 1,170,000 แต่น้ำหนึ่งขอย้ำนิดนึงถ้ามีประวัติเครดิตดี และมีประวัติผ่อนดีผ่อนตรง สามารถอัพจัดยอดเต็ม สามารถดันฟรีดาวน์ได้พี่ๆขา อาชีพที่ออกง่ายที่สุดพนักงานบริษัทข้าราชการ พวกมีสลิปเงินเดือน ขอนะคะ รับอยู่ที่ 40,000 ขึ้นพี่ๆขา 45,000 ได้ยิ่งดีออกคนเดียวจบค่ะ กับรถตู้หน้ายาวตัวใหม่เนาะเพราะว่าราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ หลักล้านอยู่เนาะ 1,170,000 ค่ะพี่ๆขาเครดิตดีอัพจัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 22,000 ค่ะ 21,000 อยู่ประมาณนี้นะคะ มาเดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาไปรับชมขอเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนค่ะ คันนี้นะคะก็จะได้ไฟหน้าเป็นไฟ multi-reflector ค่ะ สภาพไฟนะคะไม่มีรอยแตกไม่มีคราบไอน้ำก่อนนะพี่ๆค่ะ สภาพเดิมสวยอยู่เลยโฉมหน้ายาวนะจะเปลี่ยนห้องเครื่องมาอยู่ด้านหน้าแล้วนะคะก็จะมีความยาวกว่าตัวหน้าสั้น แล้วก็ความกว้างและคันนี้ค่ะจะเตี้ยลงอยู่ประมาณ 5 มิลลิเมตรนะคะ ก็จะเตี้ยลงเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าความยาวเนาะก็จะได้ห้องเครื่องมาอยู่ด้านหน้าก็ซับแรงกันกระแทกนะคะ ตัวนี้นะคะ หน้ายาวก็จะเปลี่ยนโฉมมานะคะ กระจังหน้าโครเมียมค่ะ โลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนเลยค่ะพี่ๆค่ะ นะคะก็ช่องดักลมนะก็จะได้แบบเป็นสีดำนะคะสนใจนะคะก็เข้ามาดูมาทดลองขับได้ค่ะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วยนะคะได้ไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วยเดี๋ยวตรงนี้ค่ะเราเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมให้นะคันนี้ย้ำก่อนเป็นรถเข้าใหม่รอการปรับสภาพนะคะต้องรีบมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมค่ะนะเพราะว่าตอนนี้รถตู้ค้างสต็อกนะคะตัวหน้ายาวนะคะรู้สึกว่าจะเหลือไม่เยอะแล้วนะคะแต่ก็มีทยอยเข้ามาใหม่เรื่อยๆรถไม่น้อยก่อนหน้านั้นหมดสต็อกแล้วนะคะพี่ๆค่ะนะพวกไมล์ 20,000 30,000 ตัวนี้ไมล์ 70,000 ค่ะพี่ๆก็ยังถือว่าไมล์ไม่เยอะนะคะแต่สภาพสวยการันตีได้เลยมาดูในส่วนของล้อนะคะตัวนี้นะคะก็จะได้ล้อนะคะรัศมีในส่วนของเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะก็จะ กว้างกว่าตัวเดิมนะคะตัว COMMUTER ตัวหน้าสั้นนะคะตัวนี้ซีรีส์ยางก็จะอยู่ที่ 235/65R16 ตัวเก่าจะเป็นขอบ 15 นิ้วเนาะนะคะตัวนี้ก็ได้ 16 ค่ะนะคะส่วนปียางนะจะอยู่ที่ 22 20 ยางอะค่ะถ้ามีแตกลายงานหรือว่าไม่มีดอกยางเดี๋ยวตัวนี้เรามีการเปลี่ยนยางให้นะคะพี่ๆค่ะมาดูซุ้มล้อกันค่ะอันนี้คือรถยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดยังไม่ได้ปรับสภาพนะเดี๋ยวปรับสภาพแล้วเขาจะเอาน้ำฉีดถอล้อมาขัดทำความสะอาดให้ค่ะพี่ๆค่ะอันนี้คือน้ำหนึ่งเอามาให้ดูสภาพรถที่แรกเข้านะคะจริงใจยังไงนะคะอันนี้คือรถแรกเข้าเลยสันเหลี่ยมคมด้านข้างไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยนะคะเนี่ยค่ะให้ดูด้านข้าง อันนี้เขาเพิ่งลอกสติกเกอร์ออกนะคะเพราะว่าเป็นรถหน่วยงานค่ะ ข้อ1รถหน่วยงานเรารู้แหล่งที่มาที่ไปแล้วอันนี้ก็คือรู้แหล่งที่มาที่ไปนะคะแล้วก็รถหน่วยงานเขาจะเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดพี่ๆคะ เข้าศูนย์เขาก็จะเข้าศูนย์เช็คในศูนย์ป้ายแดงเขาเลย อ่ะเนี่ยค่ะแผงประตูนะคะได้เป็นสีดำนะคะได้เป็นสีดำก็ได้ม่านมาให้เรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ ด้านใน ตรงที่บังแดดก็ยังห่อหุ้มพลาสติกอยู่เลยนะด้านในก็กว้างขึ้นค่ะนะคะกว้างขึ้นตรงนี้ก็เป็นที่ใส่แบตเตอรี่นะคะเพิ่มเข้ามานะคะก็ได้เป็นล้อกระทะพร้อมฝาครอบนะคะล้อกระทะพร้อมฝาครอบแต่ก็จะได้ดิสเบรก4ล้อเลยนะคะก็ในเรื่องของหายห่วงความปลอดภัยในเรื่องของการเบรกระยะสั้นๆกระจกเดิมรอบคันค่ะพี่ๆขาเดี๋ยวพาดูภายในสักนิดนึงเนาะนะตัวนี้จะได้เป็นเบาะหนังนะคะเขามีการทำเป็นเบาะหนังมาได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะเกียร์ออโต้เบาะหนังค่ะพี่ๆขา เนี่ยค่ะให้ดูภายในนะอันนี้ก็คือเดี๋ยวเรามาเก็บงานทำความสะอาดปรับสภาพให้อีกทีหนึ่ง นะเพดานนะคะมีแอร์ทุกตำแหน่งที่นั่งและที่สำคัญได้จอกลางมาด้วยค่ะพี่ๆขา แล้วก็มีการ ได้ลำโพงมาด้วยนะคะ ตัวนี้ได้ลำโพงมาด้วย แล้วก็ในเรื่องของความปลอดภัยเนาะก็มีค้อนนิรภัยนะคะติดอยู่ในรถด้วยนะคะ2จุดด้วยกันพี่ๆค่ะ แล้วก็อันนี้ก็คือพื้นนะคะ นี่ บันไดนะคะก็มีไฟนะคะมีไฟตรงบันไดด้วยนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นช่องนะคะก็เก็บ พวกแม่แรงนะคะแม่แรงต่างๆอุปกรณ์เครื่องมือนะคะอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงเราก็จะใส่ให้ครบเลยก่อนปล่อยนะคะแล้วก็มีในส่วนของเช็คเนาะเช็คยางอะไหล่อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงนะคะ อันนั้นคืออะไรอันนั้นเขาพับเบาะนะคะเนี่ยอันนี้เขาพับเบาะด้านหลัง พี่ๆขาสนใจยังไงเข้ามาดูตัวรถได้เลยนะคะสภาพการันตีไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำหากใครนำรถออกไปแล้วเจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังค่ะเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนกระจกเดิมรอบคันค่ะนะคะสนใจยังไงก็ทักมาหาน้ำหนึ่งได้ ประตูไม่ได้ดูดนะคะไม่ได้ดูดเนี่ยค่ะ ตัว ล้อนะคะนี่ เดี๋ยวเก็บงานเก็บรายละเอียดให้นะคะ แล้วก็นี่ด้านหลังนะคะอันนี้ใหม่ 14,000 พี่ๆขานะยังเป็นป้ายแดงอยู่เลย มาดูด้านหลังมีกล้องนะคะ มีติดกล้องให้ด้วยเนี่ย มีกล้อง2จุดเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูเราต้องดูก่อนนะคะว่ากล้องใช้งานได้หรือเปล่าถ้าใช้ได้เราให้ไปนะคะพี่ๆขาต้องดูเจ้าของเดิมเนาะแต่ถ้าใครสนใจคันนี้อยากได้กล้องเดี๋ยวหนึ่งติดให้นะคะ มาดู เนี่ยค่ะด้านหลังก็เบาะสามารถพับได้ค่ะทั้งสองฝั่งเลยนะคะสามารถพับได้แล้วก็ตัวน็อตรายละเอียดต่างๆ ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเรามีการเก็บงานให้นะเห็นละ1จุด พี่ๆขาสนใจนะคะเนี่ยค่ะ ก็ไม่ได้มีรอยชนนะคะไม่มีรอยเฉี่ยวรอยชนรอยเมคอาร์ตอยู่ครบเห็นไหมคะพวกรอยเมคอาร์ตต่างๆ ไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายเดิมไฟท้ายเดิม แล้วก็มี ตัวถังดับเพลิงให้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ไทโคยิโตะเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ให้ดูด้านหลังสนใจทักมาได้นะคะนี่ก็ไทโคยิโตะเดิมแท้จากโรงงานก้มต่ำดูสักนิดนึงค่ะพี่ๆขา อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่อยู่ใต้ด้านล่างนะคะเราก็จะมีการใส่ให้ก่อนปล่อยถึงมือลูกค้าค่ะเราเช็คในส่วนของตัวรถให้ด้วยนะคะ นี่ สภาพด้านหลังนะคะมาดูด้านข้างฝั่งนี้กันบ้าง นี่ค่ะ สันเหลี่ยมคมด้านข้างนะคะพี่ๆขา ตัวโฉมหน้ายาวใครสนใจนะคะเข้ามาดูตัวรถได้เลยเปิด ทุกวันนะคะตั้งแต่ 9 โมงถึง 6 โมงเย็นพี่ๆขาถ้าจะมาดูคันนี้นะรบกวนโทรนัดน้ำหนึ่งนิดนึงเนาะนะจะได้มาดูกันว่ารถไหนอยู่ตรงส่วนไหนนะคะ ถ้าแจ้งเข้ามาก่อนเนี่ยเราจะได้เตรียมรถให้ดูได้เลยนะคะตัวนี้ก็จะได้เป็นสีทูโทนนะคอนโซลด้านหน้าสีเบจ ตัดกับสีดำพี่ๆขาไมล์ 72,398 โลนะคะ ถือว่าระยะทางเหมาะสมค่ะ ระยะทางเหมาะสมถือว่าไม่ถึงแสนนะปี 2020 กุญแจนะคะ นี่ บิดสตาร์ท ให้ดูด้านหน้าสักนิดนึงก่อน นะคะ เลขไมล์แล้วก็ สตาร์ทรถกัน กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะคะ กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้า อันนี้ก็คือแผงประตูนะคะ เขาก็จะเปลี่ยนโฉมใหม่หมดเลยเนาะ มีช่องวางแก้วนะคะ ตรงนี้ก็เปิดถังน้ำมันนะคะ แล้วก็ ในส่วนของเปิดฝากระโปรงด้านหน้า ถังน้ำมันก็รองรับ B20 เนาะ แล้วก็ บรรจุถังน้ำมันจะบรรจุได้ประมาณ 70 ลิตรค่ะ พี่ๆขา มีกล้องมองหลัง นี่ค่ะ มีกล้องมองหลังให้นะคะ มีกล้องมองหลังให้ แล้วก็ ตรงนี้นะคะ ก็มีที่ ใส่แว่นตานะคะ มีจอกลางค่ะพี่ๆขามีจอกลางให้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็เป็นจอกลาง นี่ นะคะ มีจอกลางให้ สนใจเข้ามาดูตัวรถได้นะ คันนี้ยังไม่ติดจอง แล้วก็เป็นรถเพิ่งเข้ามา ยังไม่ได้ปรับสภาพค่ะ ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ก็มีรีโมทหน้าจอเนาะ แอร์ ว้าว แอร์เย็นเลยนะคะ เกียร์ ออโต้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ ตรงนี้ก็ ช่องใส่เอกสาร โห ยังไม่ได้เก็บอะไรเลย ภาษีนะ เดี๋ยวต่อให้ภาษีหมดแล้ว เรามีการต่อภาษีให้ค่ะพี่ๆหมดเดือนกันยานะคะ เดี๋ยวเราต่อให้ คันนี้เป็นรถเพิ่งเข้ามานะ เพิ่งเข้ามา อย่า ตกใจไปนะ เห็นขี้ฟงขี้ฝุ่นนะคะ ยังไม่ได้เก็บงาน ยังไม่ปรับสภาพ เพิ่งลงจากรถสไลด์ค่ะพี่ๆค่ะ น้ำหนึ่งรีวิวแบบจริงใจเอามาให้พี่ๆได้รับชมตัวรถกันก่อน เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันค่ะนะคะ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากัน สนใจยังไงทักมาได้เลยนะคะพี่ๆค่ะ นี่ ห้องเครื่อง มาดูห้องเครื่องกัน นี่สติกเกอร์ข้อควรระวังอยู่ครบนะคะมก.ก็อยู่ครบนะคะ ในส่วนของฝากระโปรงเนาะตัวน็อตต่างๆค่ะพี่ๆค่ะ สภาพเดิมสวยรอยเมคอาร์ตอยู่ครบน็อตไม่มีรอยครูดไม่มีรอยไขนะคะด้านข้างตัวน็อตต่างๆเนี่ยค่ะ สนใจทักหาน้ำหนึ่งได้ 0961984963 ไฟด้านหน้าไทโคยิโตะเดิมแท้จากโรงงาน คานด้านหน้านี่ค่ะ อยู่ครบชัดเจนแผ่นเพจค่ะพี่ๆขาห้องเครื่องด้านหน้านะคะ ตัวนี้จะได้เป็นเครื่อง D4D เนาะก่อนปล่อยเราจะเช็คในส่วนของแบตเตอรี่น้ำมันเครื่องให้เช็คของเหลวเบื้องต้นให้ค่ะนะสนใจยังไงทักเข้ามาได้ อันนี้คือห้องเครื่องยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะพี่ๆขาก็จะมีขี้ฝุ่นเนาะสนใจยังไงก็ทักหาน้ำหนึ่งได้นะคะที่ 0961984963 ค่ะ คันนี้นะคะเป็น TOYOTA COMMUTER 2.8 นะคะ ปี 2020 เลขไมล์70,000 โลนะคะ สนใจยังไงทักมาหาน้ำหนึ่งได้นะพี่ๆขานี่ขณะที่น้ำหนึ่งรีวิวก็มีลูกค้านะคะ เดินอยู่ด้านข้างนะคะ ก็ตัวนี้ไมล์70,000 โลค่ะ เป็นรถเข้าใหม่ รอการปรับสภาพ สนใจยังไงทักมานะคะ มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านค่ะนะคะอ่ะอันนี้ก็คือรถตู้คอมพิวเตอร์ปี 2020 ไมล์72,000 โลนะสนใจไงทักมา อันนี้น้ำขออนุญาตหลบหน่อยเนาะเพราะว่ามีลูกค้ากำลังดูอยู่นะแต่ณตอนนี้นะคะยังไม่ได้ติดจองนะคะ สนใจยังไงทักมาหาน้ำหนึ่งได้นะคะเอาละค่ะนะคะ ก็สนใจนะคะ 0961984963 ค่ะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ จะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
Ada nasi lalu mana mbak?